สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 5-7 แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ เรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว เมื่อกำหนดความยาวด้านและขนาดของมุมค่ะเด็กๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆตั้งใจเรียนสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ความรู้นะคะ ไปปรับใช้ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมนะคะ เกี่ยวกับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุมมาให้นะคะ จากภาพที่เราเห็นนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ วิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราจะสร้างให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากันก่อนนะคะเด็กๆ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกัน โดยมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ของเส้นตรงที่ขนานกันรวมกันได้เท่ากับ 180 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ วิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสร้างให้ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันขนานกัน โดยมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางของเส้นตรงที่ขนานกันรวมกันได้เท่ากับ 180 องศา ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันและด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็วิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราจะสร้างให้ด้านทุกด้านยาวเท่ากันและมุมทุกมุมต้องมีขนาด 90 องศา หรือมุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อยนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอนะคะจากโปรเจกต์ 14 นะคะของสสวทมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ยังไงก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนรู้วิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปขนานกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ เมื่อกำหนดความยาวด้านและขนาดของมุมนะคะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในคลิปนี้เรามาเรียนกันต่อค่ะในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างมีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแก้วตาบอกกับเราว่าอย่างไรแก้วตาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเป็นรูปที่มีมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน1คู่และด้านที่ประชิดกันยาวเท่ากัน2คู่ค่ะนักเรียนมาช่วยคุณครูพิจารณารูปสี่เหลี่ยม W X Y Z เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะตอบคำถามของคุณครูพร้อมกันค่ะว่า รูปสี่เหลี่ยม W X Y Z มีมุมใดเท่ากับมุมใดคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าต้นกล้านั้นจะตอบว่าอย่างไรต้นกล้าบอกว่ามีมุม x นะคะซึ่งคือมุมนี้ เท่ากับมุม z ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะถามว่าส่วนของเส้นตรงใดยาวเท่ากันบ้างเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใบบัวจะตอบว่า ส่วนของเส้นตรง xy คือเส้นนี้นะคะเท่ากับส่วนของเส้นตรง zy และส่วนของเส้นตรง xw นะคะเท่ากับส่วนของเส้นตรง ZW ซึ่งตรงกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ ถ้าคุณครูนะคะต้องการจะสร้างรูปสี่เหลี่ยม STUV เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวให้มีความยาวด้าน3เซนติเมตรและ6เซนติเมตรและขนาดของมุมตรงข้ามที่เท่ากันมีขนาด115องศาค่ะนักเรียนคิดว่าเราจะสร้างรูปนี้ได้อย่างไรคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสร้างรูปสี่เหลี่ยม STUV ไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะดังนี้ค่ะ จากโจทย์นะคะเราทราบว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะมีความยาวด้าน3เซนติเมตรและ6เซนติเมตรคุณครูจะสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ST ยาว3เซนติเมตรดังนี้ค่ะ และเราทราบว่าขนาดของมุมตรงข้ามนะคะ ที่เท่ากันมีขนาด115องศานักเรียนอาจจะสร้างที่จุด S หรือจุด T ก็ได้แต่ในที่นี้นะคะคุณครูจะสร้างมุม STW ค่ะให้มีขนาด115องศาคุณครูวางโปรเจคเตอร์นะคะ เริ่มดูตั้งแต่ 0 องศาตรงนี้นะคะ 10 องศาไปเรื่อยๆจนถึง 90 องศา 100 องศา 110 องศา 115 องศา คุณครูทำจุดแสดงขนาด 115 องศา ลากส่วนของเส้นตรง TW นะคะ ไว้ดังนี้ ต่อไปนะคะเราต้องการสร้างให้รูปสี่เหลี่ยมนะคะมีด้านยาว 6 เซนติเมตรคุณครูจะกางวงเวียนค่ะ ให้มีรัศมียาว 6 เซนติเมตร ดังนี้ค่ะ
ลองหัวนะ
จากนั้นใช้ปลายแหลมจุดที่จุด T เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนของเส้นตรง TW ให้จุดตัดนะคะ เป็นจุด U จะได้ส่วนของเส้นตรง TU ยาว 6 เซนติเมตรค่ะ และได้มุมนี้นะคะมีขนาด 115 องศา ต่อไปนะคะเราทราบว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีส่วนที่ประชิดด้านที่ประชิดนะคะยาวเท่ากันเราจะได้ว่าด้านตรงนี้จะมีส่วนของเส้นตรง SV นะคะยาว 3 เซนติเมตรและมีส่วนของเส้นตรง UV ยาว 6 เซนติเมตรคุณครูจะใช้วงเวียนค่ะ กลางนะคะ โดยสร้างส่วนของเส้นตรง SV ยาว 3 เซนติเมตรกลางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง ST ดังนี้ค่ะ จากนั้นเขียนส่วนโค้ง ดังนี้ค่ะ และต่อไปคุณครูต้องการสร้างส่วนของเส้นตรง UV นะคะให้ยาวเท่ากับ 6 เซนติเมตรโดยคุณครูจะกางวงเวียนให้รัศมีนะคะยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง UT ค่ะ
ระวังหัว
ดังนี้นะคะ และจะเขียนส่วนโค้ง ตัดกับส่วนโค้งอีกเส้นหนึ่ง ดังนี้และให้ จุดที่เป็นจุดตัดนะคะ เป็นจุด V
หัว
ดังนี้ค่ะจากนั้นคุณครูจะเขียนส่วนของเส้นตรง
หัว ขยับกระดาษลงมาหน่อยกระดาษ
SV และเขียนส่วนของเส้นตรง UV จะได้รูปสี่เหลี่ยม STUV ดังนี้ค่ะ แล้วนักเรียนจะตรวจสอบได้อย่างไรคะว่ารูปสี่เหลี่ยม STUV ที่เราสร้างนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวคะ เรามาดูกันค่ะ จากที่รูปที่เราสร้างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเราจะได้มุมนี้ 115 องศา จากลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เราทราบว่ามุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน1คู่ คุณครูจะทำการวัดขนาดของมุม SVU ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยคุณครูจะใช้โปรเจคเตอร์วัดขนาดของมุม ได้ขนาดของมุม 115 องศาค่ะ
ระวังหัวขยับลงมาหน่อย
ดังนั้นเราจะได้ว่ามุมตรงข้ามนะคะ มีขนาดเท่ากัน1คู่ค่ะ หรือนักเรียนบางคนอาจจะตรวจสอบโดยการวัดความยาวด้านที่ประชิดกันนะคะ อย่างเช่นส่วนของเส้นตรง SV ยาว 3 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง UV ยาว 6 เซนติเมตร ดังนั้นเราจะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยม STUV เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนก็ได้รู้จักเกี่ยวกับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ที่มีด้านยาว 3.5 เซนติเมตรและ 6 เซนติเมตร มุมระหว่างด้านที่กำหนดให้มีขนาด 120 องศา ให้นักเรียนแต่ละคนสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวพร้อมกำหนดชื่อของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวด้วยนะคะ โดยตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะพักคลิปนี้ไว้สักครู่หนึ่งสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวด้วยตนเองก่อน เมื่อนักเรียนสร้างเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่า รูปสี่เหลี่ยมที่นักเรียนสร้างนั้นจะตรงกันกับคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ได้อย่างไรบ้างคะ แล้วนักเรียนอยากเห็นคำตอบของเพื่อนๆไหมคะ ว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้เหมือนกันกับของนักเรียนไหมค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆนั้นสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นอย่างไรบ้างค่ะ โดยคนแรกนะคะ เรามาดูของออมสินกันค่ะ รูปที่ออมสินสร้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกขคง มีลักษณะดังนี้ค่ะ โดยออมสินน่าจะเริ่มสร้างตรงส่วนของเส้นตรงกข ยาว 6 เซนติเมตร แล้วเรามาดูของแก้วตากันดีกว่าค่ะว่า แก้วตาสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นอย่างไรบ้างค่ะ แก้วตาสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้ลักษณะดังนี้ค่ะ แล้วเราจะตรวจสอบได้อย่างไรคะว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกขคงของออมสินและรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว STUV ของแก้วตานั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีใครพอจะบอกได้บ้างไหมคะ นักเรียนพอจะบอกได้ใช่ไหมคะว่าเราจะทำการตรวจสอบมุมที่อยู่ตรงข้ามอย่างเช่นรูปของออมสินจะทำการตรวจสอบมุมกงค ว่ามีขนาดเท่ากับมุมตรงข้ามหรือไม่นั่นคือ 120 องศา และทำการตรวจสอบมุม SVU ว่ามีขนาดเท่ากับ 120 องศาหรือไม่ หรือนักเรียนบางคนอาจจะทำการตรวจสอบความยาวของด้านที่ประชิดกันว่ายาวเท่ากับ 3.5 เซนติเมตรหรือไม่ค่ะ หรืออีกด้านหนึ่งในด้านนี้ว่ายาวเท่ากับ 6 เซนติเมตรหรือไม่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกันแล้ว ต่อไปนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปเกี่ยวกับวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวไปพร้อมกันค่ะ วิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สร้างด้านที่มีความยาวไม่เท่ากัน ให้มีขนาดของมุมตรงข้ามนะคะ เท่ากัน1คู่ และสร้างด้านที่ประชิดกันให้มีความยาวเท่ากัน2คู่ค่ะ
ค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ จากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำให้เด็กๆได้เรียนรู้สนุกใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะได้ฝึกทำแบบฝึกหัด 7.4 หน้าที่ 71 ให้เด็กๆทำข้อ 2 นะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆฝึกสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะจะต้องชื่อว่า EFGH นะคะ ที่มีส่วนของเส้นตรง EF ยาว 2.5 เซนติเมตรนะคะ และส่วนของเส้นตรง FG ยาว 5 เซนติเมตรค่ะ และ มุม EFG มีขนาด 140 องศานั่นเองนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นั้นก็มีเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือ ไม้โปรเทคเตอร์แบบครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็วงเวียนนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องอาศัยวิธีการสร้างตามขั้นตอนตามคลิปวิดีโอนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เด็กๆอาจจะใช้ดินสอในการสร้างนะคะ เพื่อที่จะลบแล้วไม่เลอะนะคะเด็กๆ ค่ะสรุปความรู้นะคะที่เราได้จากการเรียนเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะนั่นก็คือวิธีสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สร้างด้านที่มีความยาวไม่เท่ากันให้มีขนาดของมุมตรงข้าม เท่ากัน1คู่ก่อนนะคะและสร้างด้านที่ประชิดกันให้มีความยาวเท่ากัน2คู่นั่นเองนะคะให้เด็กๆศึกษาคลิปวิดีโอขั้นตอนการสร้างให้เข้าใจนะคะเราถึงจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะลูก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูอ้อยนะคะก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะเวลาทำงานอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเรียกเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆเพื่อที่คุณครูจะได้ให้คะแนนทุกคนนะคะและสำหรับวันนี้คุณครูอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ